สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่บ้านบ้านนั้นคือบ้านเฮาเหรอ
บ้านหนองทุ่มครับ
บ้านหนองทุ่มพี่น้องมากับสาธิตใต้สูงพี่น้อง มามาสวัสดีพ่อแม่น้องสักก่อนนี่
อ่ะสวัสดีครับผมนี่นะครับ
อ้าว
ผมไม่ใช้ตัดถุงนะครับเด้อมือนี้ก็สิมาเปิดรา อืมราคาควายให้กับเกษตรกรเพิ่นครับ
เอออยู่บ้านไหนล่ะสา
อยู่บ้านหนองทุ่มครับ
บ้านหนองทุ่มเนาะอำเภออำเภอ
อำเภอวาริชครับ
อำเภอวาริชจังหวัด
จังหวัดสกลนครครับ
จังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นมีควายพี่น้องควายสามตัว
ควายสามตัวแล้วครับเด้อ
แม่ลูกพี่น้อง
ควายงามครับควายงาม
เบิ่งงามบ่สา
ครับ
สาธิตว่าควายงามพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องพี่แม่มัน แม่มันเพิ่นว่าเป็นสายเพชรอุดรเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าหันบ่มีใบพี่น้องแม่เพิ่นว่าสายเพชรอยู่ว่าซั่น หันบ่มีใบ เป็นควายลูกสองเนาะ
ลูกสองครับ
ลูกสองพี่น้อง
ลูกสองเนี่ยนะครับนั่น
ลูกสองนี่นี่ลูกนี่นี่ลูกมันพี่น้อง
นั่นนั่นลูกมันครับ
ลูกมันตัวเถิก ตัวผู้พี่น้อง
ลูกแรก
อันนี้เป็นลูกแรกอันนี้ลูกนั่นตัวนั้นพี่น้องลูกตัวที่สองมันก็เป็นตัวผู้คือกันพี่น้อง ควายตัวนี้ความสูงมันร้อยสามสิบแปดเนาะ ร้อยสามสิบแปดพี่น้อง ร้อยสามสิบแปดเป็นควายอ่างใหญ่พี่น้อง อ่างใหญ่ลำตัวก็ใหญ่ลำตัวใหญ่ยาวดีพี่น้อง เบิ่งหางเพิ่นพี่น้อง หางเพิ่น หางกายเข่าพี่น้อง หางดก นี่ท้ายมันพี่น้องเบิ่งท้ายมันเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายลูกสอง เดี๋ยวนี้แม่เพิ่นท้องว่างอยู่เพราะว่าลูกเพิ่นได้เพิ่งได้เดือนเดียวพี่น้อง ลำโตดีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายไทยเนาะควายไทยพี่น้อง อ่องข้อสองอ่อง ตาแต้มแจ่มจ้ำอยู่พี่น้องหัวกระดูกดี เงาเขาก็ใหญ่พี่น้อง เบิ่งข้อ แม่นข้อปอกเออแม่นอันหลังปอกข้อข้อปอกเข็งอยู่ภาษา
ครับครับ
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
เข้าสูตรอยู่เนาะเพิ่นว่าหลังปอกคอข้อปอกเข็งพี่น้อง ข้อมันนี่ปานข้อข้วยผู นี่ลูกไส้เพิ่นพี่น้องลูกไส้ตัวที่สองเพิ่น พี่น้อง เล็บเพิ่นแข้งขาเพิ่นเล็บเพิ่นกะ เล็บดีอยู่พี่น้องเล็บดีอยู่ มีกำไลขาพร้อมนะสาเนาะ
ครับ
ใส่กำไลขาเรียบร้อยพี่น้อง
อยู่ใบใบหูพี่ดอกไม้เล็บหู
เบิดครับ ครบ
โอ้ใบใบหูมันเพิ่นว่ามีดอกไม้เหน็บหู
ครับทั้งสองครับ
หันดอกไม้เหน็บหูเนี่ยมันเป็นสายเพชรอุดรพี่น้องนี่นี่หูมันพี่น้อง ขวัญอยู่ข้างพี่น้องขวัญข้างหู เออเพิ่นว่าอันสายเพชรอุดรต้องเบิ่งหูมัน อันมีดอกไม้เหน็บหูแล้วแม่นพี่น้อง เพิ่นแต่ว่าใบบ่มีพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งหลายคนแล้วเพิ่นว่าสายเพชรอยู่ว่าซั่น นี่พี่น้อง เป็นควายเพิ่งลูกสองยังสดๆอยู่พี่น้อง ลูกเพิ่นนี่เป็นลูกเบิ่มเด้พี่น้องนี่นี่ตัวนี้เบิ่ม
ลูกเบิ้ม
บัดตัวนี้ก็เบิ่มคือกันพี่น้องลูกเถิกมันนี่ก็เบิ่มพี่น้องนี่นี่ลูกบักเบิ่ม
ลูกลูกโต โต
ตัวบักเถิกเพิ่นนี่โตเพิ่นเถิกเพิ่นเพิ่นได้จักปีแล้วบักษา
ได้ ได้ปีที่เดียวครับ
ปีสี่เดือนแล้ว
ครับ
นี่พี่น้องลูกตัวผู้บักลูกเบิ่มพันล้าน สำหรับตัวนี้ได้เดือนเดียวเนาะ
ครับ
นี่เดือนเดียวพี่น้อง เป็นลูกเบิ่มเบิดทั้งสองพี่น้อง บ้านนี้ราคาเด้สาเพิ่นว่าจังได
ราคาเปิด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 ไว้ที่ ไว้ ไว้ล้านเลยครับ
เปิดล้านหนึ่ง
ครับ
สองสามตัวนี่
ครับ
สาธิตว่าเพิ่นเปิดเจ้าของมันเปิดไปล้านหนึ่งพี่น้องตัวนี้เปิดไปห้าแสน
ครับ
เฉพาะตัวเถิกนี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง เถิกนี่เพิ่นเปิดไปห้าแสน ห้องอ่างดีหางดกพี่น้องเป็นแม่ลูกกันสำหรับตัวเถิกนี่ห้องไว้ห้าแสน ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อพอมีใบเนาะ
มีใบสมครับ
มีใบสมเรียบร้อยมีใบเกิดใบเกิดพี่น้อง
มีใบเรียบร้อยครับใบ ใบ
ห้าแสน
ใบเคยใบใบยังมีครบหมดครับ
มีครบหมดเนาะ
ครับ
แล้วบัดนี้ก็ ตัวนี้ก็แม่เพิ่นเนาะเป็นเป็นมีลูกติดอีกนี่เพิ่นก็ห้องไว้ห้าแสนพี่น้องตัวนี้
ครับ แม่นครับ
ราคาห้าแสนนี่เป็นราคายังห้องเนาะ
ครับ
ยังต่อรองได้อีกพี่น้อง
ยังตัวลองในอีกอยู่ครับ
เจ้าของเพิ่นนี่เฮานี่ซื้อว่ายังเจ้าของเฮานี่เจ้าของกล้วย ซื้อสมพรพี่น้องสมพรอยู่ บ้านหนองทม บ้านหนองทมพี่น้องหันผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายเกษตรกรพี่น้องบ่แม่นนายห้อยเนาะ
ครับครับ
เป็นเกษตรกรพี่น้องบ่แม่นนายห้อยเพิ่นว่าบ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเด้พี่น้อง
อันนี้เด้อครับเบอร์โทร
แม่บักใหญ่พี่น้อง
ตัวเทิงนี่เด้อครับเด้อเจ็ดเจ็ดหกศูนย์น่ะ
เบอร์โทรพี่น้อง
เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ถ่าย
เบอร์โทรเพิ่นพี่น้องนี่ นี่พี่น้องศูนย์เก้าห้านี่เนาะ แม่นบ่ ศูนย์เก้าห้าสองเก้าแปด เจ็ดเจ็ดหกศูนย์พี่น้อง เพิ่นชื่อว่าสมพรเด้อพี่น้องเด้อสมพรควายงามพี่น้องมาถามหาโลดอยู่บ้านน้อง บ้านน้องทมเนาะ
ครับตำบลปะโหล
บ้านน้องทมตำบลโปโลพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเพิ่นห้องไว้ ได้เพิ่นนั่นชื่อว่าสมพรเบอร์โทรเพิ่นศูนย์เก้าห้าสองเก้าแปดเจ็ดเจ็ดหกศูนย์ เปิดไว้ล้านหนึ่งสามตัวพี่น้องเพราะว่า เพิ่นว่ามันมีใบอันลูกมันมีใบเรียบร้อยพี่น้องลูกบักเบิ่มพันล้านอัน สำหรับบักทึกนั่นพี่น้อง หางไก่เนาะ หางไก่เข้าบ่ทุกตัวพี่น้อง นี่แม่มันแหงบักไงหน้าหนาพี่น้องแม่มันนี่
มันให้ลูกดีเว้ยกล้วยตัวช่วงนี้
อืม ทรงลูกพี่น้อง หน้าตาก็ดีพี่น้อง ก็ผู้ใดสนใจเบิ่งแล้วก็หันต้องการอยากไปไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ก็ยังโทรมาพี่น้อง โทรมาเบอร์นี้ละพี่น้องโทรมาโลด เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ได้พี่น้องเด้อ งามๆพี่น้องงามๆ สำหรับคนยังมองหาควายความสูงร้อยสามสิบแปดพี่น้อง แต่ว่ามันหันทรงลูกพี่น้อง ทรงลูก แต่ว่าได้แต่ลูกผู้สองตัวพี่น้องตัวนานี่ยันเป็นตัวแม่อยู่พี่น้องผสมเอาเพิ่นว่า เนาะสาเนาะ
แม่นครับ
นี่เนาะ นี่พี่น้อง เหมาะปิดเป็นพ่อพันธุ์เนาะสา
ครับ
หันสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาโหลดโทรมาด่วนๆเนาะภาษาเนาะ
ครับ โทรมาด่วนๆนะครับเด้อเข้ามาถึง
มันหายากเลยเนาะ
ครับ
โทรมาโหลดพี่น้อง
มันหายากเลยครับเว้ย
หันมันมันมีครบจังซี่เนาะมีใบมีหลอดส่วนมากมีแต่ว่ามีอย่างแต่มีแต่ว่ามีใบหันบ่มีใบเนาะ
ครับ ครับ
ปากเว้าซื่อๆพี่น้องอันนี้มีของแท้พี่น้องนี่ มีใบเกิดเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ผมเป็นผมเอง
อืม ใบใบเกิดแท้ๆเลยสมกับเพิ่นเกิดอยู่กับเพิ่นเพราะว่าควายตัวนี้เพิ่นว่ามันซื้อมาแต่ยังน้อยเพิ่นพี่น้อง มาใหญ่กับเราพี่ มาสมเพิ่นสมเองเบิดทั้งสองตัวนี่พี่น้อง อันผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเบอร์นี้ละ หรือว่าเฮามาเบิ่งตัวเป็นๆมันโลดพี่น้อง เขามาทางบ้านน้องทมพี่เนาะ
ครับ
มาถามหารถพี่น้องทางนี้มาถามหาแล้วก็มาส้มมึงตัวเป็นๆมันซะก่อน เพราะว่าควายมันราคาแพงเฮามาเบิ่งคักๆรถพี่น้องนี่
ผมมีตัวนี้ใช้ดอกกล้วยครับ
บ่มี ตำนี้บ่มีเนาะ รับประกันความงามเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นว่ารับประกันความงามเลยนี่ มื้อนี้สาธิต สาธิตมาเปิดราคาให้เพิ่นพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเชิญหัวหน้าพี่สาธิต
ยกขึ้นมึงดูนี่พี่น้องเบิ่งหน้ามันดูนี่ งามๆพี่น้องหน้างามๆบักสาธิตแขนมันลอยมันยกยกเข้าบ่ขึ้นเด้ แขนมันยกแต่ว่าเขายกขวดขวดเหล้ามันยกเก่งๆตัวพี่น้อง มันมักเหล้าเมื่อกี้เนี่ยผ่านมาหาอันนั้น
อยู่
อันในก่อนเนาะ ก่อนก็วิ่นฟาร์มเอาให้โบกบักไงพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็จังโทรมาพี่น้องโทรมาโหลดโทรมาสอบถามเบิ่ง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ